สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ แม่ผู้ใหญ่กับพ่อมาแล้วนะครับ
โอเค
เห็นทนายถามหาอยู่ นี่ครับพ่อนิ่มมาแล้วนะ กับแม่ออฟ
รู้ดีครับ โอเคได้นะ ดังไปไหมครับ ดังไปไหมไม่ดังนะ
ถืออะไรครับ ยกแฟ้มมาเลยนะ
หรือว่าถ้าทุกท่านคิดว่าดังไปก็ถอยอีกสักคนละฟุตหนึ่งก็ยังพอได้นะนะฮะ
นุ่มนะ
อันนี้คุณหมอมีคนเดียวสี่ตัวเลยเหรอโอ้อ๋อตกใจแม่เจ้าคนเดียวมีสี่ตัวสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวรอแป๊บเนาะอ๋อโอเค ผมจะขออนุญาตตั้งตนเป็นผู้ใหญ่บ้านโซเชียลในเมื่อมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านกกอกผมขอตั้งตนเป็นผู้ใหญ่บ้านยูทูบเบอร์โซเชียลสถาปนาตัวเองซะเลยนะทุกท่านครับวันนี้
ของใครของโจ้ป่ะ
เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้เดินทางขึ้นมาหลังจากไปทำงานขอนแก่น แล้วก็วันนี้ทางพี่มุนีเองเนี่ย ก็มีเรื่องสองเรื่องนะครับ นอกจากเรื่องที่จะมาโปรโมทเรื่องของวิดีโอด้วย
เออโอ้มีเรื่องทุกวันเลย นี่ว่าถ้าหมดโควิดผมก็จะไปพักผ่อนอะไรบ้างทำสวนทำสวนดูสวนงัวเงือจักมีหญ้าอะไรกินยังไม่รู้
เอาพันธุ์จากพ่อไปก็ได้พันธุ์มันเยอะเออ
เนาะ มันหญ้าเนาะ
ถ้าว่างเข้าไปตัดเอาอยู่
อืม ครับ
อยู่อยู่สวนน่ะเยอะแยะ
เนาะมันหญ้ามีหลายอยู่ แต่หน้านี้สบายหน่อยหน้าฝน
เออ
เดี๋ยวไปช่วยผมเลี้ยงงัวก็ได้
ใช่
ไปดูไปไปคอยเก็บค่าเช่าบ้านผมก็ได้
อืม
กำลังทำอยู่สิบกว่าห้อง
สบายใจด้วยเนาะ
อืม สบายใจถ้าอยู่แบบอยู่นี่ไม่สบายใจเหนื่อยนะเหนื่อยแทนผู้ใหญ่จริงนี่
เหนื่อยสุดๆอะเออเหนื่อยเหนื่อยจริง
ก็นะเดี๋ยวตรงนี้เสร็จก็เอาขึ้นไปถวายเนาะเดี๋ยวมันหมดหมดปัญหาไป
ๆใช่ครับ
แก้ปัญหาตรงนี้เสร็จมีปัญหาใหม่มาอีกแหละ
เออก็ได้ ก็ได้คุยกับเจ้าของ
ไอ้กำแพงก็มีปัญหาอีกแล้วนะ
เจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วเจ้าของมาโทรมาบอกว่า ก็ถวายวัดไปก็ทำบุญด้วยกัน
อืม
ครับ
ครับผม
แต่มันมีปัญหาเฉพาะของพ่อนี่แหละตอนนั้นไม่มีปัญหาหรอกเราก็ออกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เออทีนี้ก็สบายเนาะ
อืม
ถ้าออกไปนะ
เอา
แล้วค่อยว่ากัน
อืมออก
มันเหนื่อยเราก็
ถ้ามันเหนื่อยก็เราก็ต้องหยุดพักเนาะให้คนอื่นเขาลองมาทำแทนดู
เออ เขาอยากให้
จะมีปัญหากับเราไหมเนาะ
เขาอยากให้เราพักเราก็เออพักลองดู
อ่ะพักเลยพักเลย
อืม
ถ้าบ้านกกอกสงบก็จะพักให้เขา
อืม
หวังอยากให้บ้านกกอกสงบ
แล้วเมื่อไหรมันจะสงบถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
ก็ลองดู เออ
มันก็เป็นอยู่คนเดียวนะเนาะ
อืม
อยู่คนเดียวเขาเรียกอะไรนะอ่าปลาเน่าตัวเดียวเนาะปลาตัวเดียวอะไรเน่าทั้งคลอง
ปลาตัวเดียวเน่าทั้งคลอง
เออ ประมาณนั้น
ก็ได้ประสานกับทนายและก็ทางกำนันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็
อืม
แก้ไข
ตกลงถึงเวลาต้องได้พักผ่อนเราก็ต้องหยุดเนาะทำหน้าที่ตรงนี้เนาะในการทำหน้าที่
มันมันเยอะเหลือเกิน
การเป็นผู้ใหญ่บ้านไป
ไม่เว้นแต่ละวันเนาะ
อืม
เรื่อง
หนึ่งปีมา
เขาเรียกว่าทุก
โอ้สามร้อยกว่าวันหนึ่งปีกว่า
ทุกฝี ทุกลมหายใจ
ทุกอ่า
ทุกวันเนาะ
ได้โชคทุกขลาภเขาเรียกทุกขลาภเนาะทุกขลาภอืม พอจะได้นู่นได้นี่หน่อยอ้าวมีปัญหามีประเด็นอีกแหละเอออ่ะเป็นกำลังใจให้ใหญ่อ่ะสู้ๆครับสู้ๆก่อนเด้ออย่าเพิ่งทำอะไรเอ่อ
ครับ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 สู้ ครับครับครับ
ผีผามเลยว่าลาองลาออกก่อนเด้อเออช่วยกันอยู่
สู้ไปด้วยกันนี่แหละสู้ไปด้วยกันนี่แหละ
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับครับ
ป๋าจิม
อืม
ต่อ
ถามพี่ออคืนหน่อยไปเป็นไหมผู้ใหญ่บ้านกกอก
พ่อ ตกลงยังไงจะเริ่มตอนไหนเอาไปคืนให้วัด
ผมโอ้ยคุยคุยบ้านกูก่อนผมไม่เป็นหรอก
ก็หลังจากทนาย
คุยกับทนายก่อน
เออนี่แกให้เสร็จงานของแกก่อน
อืม
แล้วก็พากันไปเลยยูทูบก็ไปด้วยกันก็ได้อืมไปถ่ายอ่ะเพราะว่าพ่อได้ไปมอบจริง แม่ก็มอบให้ ก็ใช้ประโยชน์ในวัดของเราก็มีประโยชน์
ครับ
วัดวาอาราม
วัดวัดไหนครับ
วัดภูหลวง
ภูหลวงเนาะ
เพราะว่าติดขับรถอีแต๊กมามันไกลเนาะ
อืม
บางทีอาจจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้น ถ้าไม่มีคนขับก็ให้คนขับ ขับพาพระมาบิณฑบาตมันก็จะน่าจะมี
ให้พ่อและเป็นคนขับ
เออเดี๋ยวถ้าพ่อว่างก็จะไปขับตอนเช้า มารับพระบิณฑบาตตามทำบุญให้สิ่งที่ไม่ดีด้วย
โอเค ก็ประมาณนี้ คือรถคันนี้ สรุปแล้วเจ้าของเขาโทรมาแล้วเนาะ
คุยกันแล้ว
เออคุยกันแล้ว
ก็รอผู้ใหญ่คุยกับทนายก่อน แล้วก็จะนำไปมอบเลย ประ
ก็ประสานทางวัดแล้ววัดก็รับไป
ประมาณนี้นะครับก็ประสานไว้หมดละ
อ๋อพระรับรู้แล้วใช่ไหมครับ
รับรู้แล้ว ไม่ใช่เราจะไปจู่โจมให้พระเลย
ฮะ
พระรับรู้แล้วโทรบอก
โทรไปแล้ว โทรประสานแล้ว
อืม
ดีใจบ่นั่น
ก็แกก็เป็นประโยชน์อืมแกก็ไม่พูดอะไรเลยให้
แกบ่เว้าอยู่ แกคนเงียบอยู่แล้วเนาะ
ถ้าเอาไปแบบเงียบไม่มีปัญหาแล้วถ้าไปถ่าย
สมบัติบ่
อ่า
ทำแล้วแกมีปัญหาคนนู้นโจมตีโจมตีมา เป็นเรื่องอีกเอาไปถวายเลยไม่ต้องมีให้ไปดีสุด
เออ เนาะไป
ถวายเลย
ไม่เราก็ไปถวายด้วยกันก็ไม่ต้องไม่ต้องไปถ่ายเออ
ไม่ต้องลงคลิปไม่ต้องลงคลิปอ่ะแกสบายใจสุดอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องมีใครถ่าย ใช่
เอายังไง ก็ตกลง
ไม่เวลา
แล้ว
พ่อพ่อผู้ใหญ่ไปกับ
ที่เราไปถวายนะเราก็
ทนาย
เราจะคุยกับทนายก่อน
แล้วก็ เอออ๋อรอปรึกษาทนายกันเนาะ
ทนายว่ายังไงก็ไปอย่างนั้นเออเพราะว่าแกรู้กฎหมาย
คือใส่แมสจังซั่น
โอเค เพราะว่า เดี๋ยวเราไปถ่ายแล้วก็นั่นอีกเนาะ
เออนั่นแหละเราก็ไปถวายแบบนี้แหละ
เออ แล้วเขาก็จะว่าพระอีกเนาะมันก็หาทางว่าจนได้นั่นแหละอยู่ในรูก็จะขุดขึ้นมาถ้า
อ่านั่ง
อืม
คนจะเอา
นั่ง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 พักก่อนแม่เอาน้ำให้พ่อกินหน่อยน้ำในบ้านอ่ะ
ห้องรับรอง
ห้องรับรองแขก VIP
อ๋อ
ขยับมานิดนึงให้แม่เข้าบ้าน มีคนเดียวที่เข้าบ้านผมได้ อยากได้เอาอยากได้อะไรเอาให้ไปให้หมดเลย
แล้วก็ขอนะครับ
โอเคนะครับมาให้พ่อผู้ใหญ่พักผ่อนซะหายใจลึกๆ
สู้ๆครับสู้ๆ
หายใจลึกๆเดี๋ยว
ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับ
เดี๋ยวมันก็
ผ่านไปเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพ่อ
ผ่านไปแต่เราก็เหนื่อยใจ
ลง แต่แต่ละคนน่ะเดี๋ยวก็ ลงลงทีละคน ลงไปเรื่อยๆไปอ่ะ
นะครับกรรมใด นะครับ
อ๋อนั่งคู่กันอ่านั่งคู่กันโอ้เป็นบารมีได้ มานั่งคู่กันเต็มหน้าบ้านผมนี่เออสุดยอด
ครับ เดี๋ยวให้แม่กับพ่อนั่งพักกันเดี๋ยวเราไปหาทนายต่อนะครับ
พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับรวมไปถึงนะครับทุกๆท่านนะครับที่ผ่านเห็นนะครับในช่อง YouTube นะครับหรือสิ่งใด
เนี่ยบรรยากาศที่
ก็ขอให้นะครับขมากรรมให้กับปู่มหามุนีด้วยนะครับอ่านะครับอโหสิกรรมให้กับปู่มหามุนีด้วยนะครับ
ปู่มหามุนี
อ่าทุกท่านต้องอโหสินะครับอ่ะอโหสินะครับอโหสินะครับอโหสิอโหสิครับอโหสิให้พูดคำว่าอโหสินะอโหสินะครับ ทุกท่านที่อยู่ใน YouTube ก็พิมพ์คำว่าอโหสินะครับแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่โสสินะ
ไม่ไม่เอาครับนะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
นะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาคิดบวชการบวชเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบไม่ชอบก็เรื่องของท่าน แต่เป็นหน้าที่ของนาคหรือเป็นหน้าที่ของคนที่จะบวชเนี่ย ต้องมาขอขมากรรมท่านขออโหสิกรรมจากท่านนะครับ
ใช่
เมื่อทุกท่านเปล่งวาจาว่าอโหสิแล้ว ถือว่าท่านกับเขาไม่มีอะไรติดค้างกัน ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติก่อนชาติไหนก็ช่างนะครับ ไม่ว่าจะกายวาจาใจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ ก็ถือว่าคนที่กล่าวคำว่าอโหสิกรรมแล้วก็ได้บุญกุศลร่วมกันไป
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องธุระธุระของพี่มุนีเรื่องที่หนึ่ง
ใช่
วันที่ยี่สิบหก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
วัดสนมลา.